ยินดีต้อนรับสู่สนามฟุตบอลในถึงสเตเดียมนะครับ และตอนนี้นะครับทั้งนักเตะสุโขทัย FC ของเราพร้อมแล้วนะครับนำไปอยู่ด้านในโดยกรรมการทรงเดชเสมอภาคเส้นนะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักเตะสุโขทัย
นี่คือความมันความสนุกสนานที่รอคอยมา1 ปี1ฤดูกาลที่ครั้งแล้ว เอาผ้าไทยครับวันนี้ทีมบุรีรัมย์นั้นได้มาเยือนสุโขทัยเอฟซีอย่างสมความปรารถนาของคนสุโขทัยและขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง
เอาละฮะบรรยากาศแห่งความสนุกสนานและความครึกครื้นนะครับกำลังจะเริ่มทวีคูณความมันขึ้นเรื่อยๆนะสีสันของสีส้มนะครับก็จะเริ่มเป็นอัฒจันทร์ทั้ง4ด้านแล้วในขณะที่เสียงร้องเพลงของ GU12 นะครับปราสาทสายฟ้า BURIRAM UNITED ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์ให้กับนักเตะกันแล้วเชื่อเหลือเกินครับว่าเกมในวันนี้จะเป็นเกมที่สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับเกมแข่งขันจะเริ่มต้นในช่วงเวลา 17:45 น.นะครับแน่นอนว่าเสียงเชียร์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นครับ 90 นาทีต่อจากนี้แฟนคลับทุกท่านทุกโซนนะครับทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ช่วยกันเป็นกำลังใจครับส่งเสียงเชียร์นักเตะให้ดังที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนช่วยกันทำในวันนี้นะครับ
ครับ ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานสโมสร BURIRAM UNITED ท่านเนวินชิดชอบซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครั้งสมัยยังดำรงตำแหน่งสสอยู่นั้นได้พึ่งพาร่มโพล่มไทรของท่านในพรรคภูมิใจไทยนะครับอันนี้วันนี้ท่านมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนมาเตะบอลชับมิตรเท่านั้นเองเขาว่าในด้าน ความผูกพันแล้วก็สุโขทัยนั้นยังรักมั่น ยั่งยืนเหมือนเดิมนะครับ